นายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอุดรธานีครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพื่อติดตามการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกลและร่วมพิจารณาคัดเลือกพื้นที่ในการก่อสร้างวงเวียนช่วยชีวิตจำนวน หก จุดค่ะตามนโยบายของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถแผนการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงฤดูฝน การเข้มข้นดำเนินการมาตรการองค์กรและติดตามการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวม สิบแปด แห่งค่ะ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่ง พร้อมกันนี้นะคะ ที่ประชุมยังได้มีการถอดบทเรียนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ โดยในช่วงรณรงค์ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดอุดรธานีค่ะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สิบ ครั้ง ผู้บาดเจ็บ หก คน เสียชีวิต ห้า คนค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆของการเสียชีวิตนะคะ เกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนด แปด ครั้ง โดยอุบัติเหตุที่พบค่ะ เกิดในทางตรง บนถนนกรมทางหลวง ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ อยู่ระหว่างเที่ยงคืนไปจนถึงตีสามค่ะ รถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถกระบะค่ะ